สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆคนนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังช่องแม่เกดพาโชคนะคะ เมื่อนี้นะคะก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะเนาะเมื่อนี้แม่เกดนะคะ ก็สิได้โทรไปถามนะคะ ถามตัวเลขนะคะนำนกน้อยนะคะ เพราะว่านกน้อยเพิ่นได้ไปตามตัวเลข อาจารย์ต้นเศรษฐีมาแล้วนะคะเดี๋ยวแม่เกดก็สิเอามาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ สำหรับไผนะคะที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะแม่เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่แม่เกดเอามาลงให้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยว ไป ฟังจากปากนกน้อยกันเลยเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นได้ ให้มาตัวใดนะคะ ปู่เพิ่นให้มาแล้วนะคะ
ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหลจ้า นกน้อย
จ้า
จ้าคือได้ยินว่าไปหาเห็ดได้หลายบ่
ได้หลายอยู่ได้แกงหนึงนี่ล่ะ
โอ้ ไปหาทั้ง
โอ้โหหูมาจะใส่
เอาเบิ่งในคลิปแม่หมูเนาะ
โอ้แม่หมูร้อยไทยบ่
เพราะว่าเห็น แม่นคลิปแม่หมูเพิ่นถ่ายลงได้เห็ดหลายเด้แต่ว่าบัดนี้คลิปที่เพิ่นไปลงน่ะ คลิปหยังก็
ค่ะ
ที่ว่าอยู่กับโขดหินน่ะ
อ๋อหินตูด
โอ้หินตูดติเพิ่นเอิ้น
แม่นเพิ่นพาเอิ้นหินตูดเด้
นั่นล่ะ โอ้ เบิ่งนี่จนขนชิงลุกเลย
เห็นบ่
แต่ว่าเห็นนี่เป็น09ชัดชัดหลาย
09บ่
จ้า ชัดชัด09
ได้ยินแต่หมูว่าเห็น303แม่นบ่030
030แต่ว่า0นี่ชัดอีหลี0
จ้า
ชัดหลาย นี่ว่าไปตาม อาจารย์ต้นเศรษฐีนั่นปู่ให้มาตัวใดคะ
ปู่ก็ อาจารย์ต้นเศรษฐีแม่นบ่เนาะ
จ้า
งวดนี้ปู่ก็ให้ เก้าเนาะเด่นเก้า
เด่นเก้าบ่หลักหน่วยเด้
หลักหน่วย2 3 4
หลักหน่วยแป๊บหนึ่งนะ2 3 4
จ้า
หลัก
แล้วก็เพิ่นจับคู่ให้92 94 93
แป๊บหนึ่งบัดหลัก10เด้ ปู่บ่ได้ให้บ่
หลักสิบเพิ่นให้เก้า
ให้เก้าตัวเดียว
จ้า
โอ้เก้าตัวเดียว อันนี้เพิ่นจับคู่ให้มีเก้าตัวใดจ้ะนกน้อย
91เอ้ย92 93 94หลงหลงลืมลืมแล้วนกก็ได้
92 93
แม่น
94
จ้ะ
อันนี้บนแม่นบ่จ้า
แล้วก็ สามโตสามโตเพิ่นให้592
592
แม่น แล้วก็
592
จ้ะ
จ้ะ เลขล่างบ่
บัดนี้ล่าง
อ๋อเลขล่างมีบ่จ้ะบัดนี้
มี
บ่
ล่างเพิ่นให้74
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งล่าง ให้74
จ้ะแล้วก็76
76 2
แล้วมันมีสามโตอีกแม่เกด
บ่
จ้ะ
ตัวใดจ้าบ่
974
974
จ้ะแล้วก็794
974กับ794แม่นบ่จ้า
แม่น การกลับไปกลับมานี่ล่ะบ่หลายโตดอก
794 ตัวเด่นนี่ของเพิ่นมีตัวใดแน่
ตัวเด่น เดี๋ยวเพิ่นให้76นำตัวหนึ่ง
ข้างบนบ่จ้าหรือข้างล่าง
เพิ่นว่าเจ็ด ข้างล่างข้างล่าง
มันก็ข้างล่างก็74กับ76เด้อจ้า
แม่น ข้างล่าง74กับ76
จ้า
เน้น76
เน้น76
จ้ะแล้วก็ข้างบนนี่เน้น592จ้ะ
เน้นข้างบนนี่92
แม่น
เน้น
เน้น92แล้วก็สามตัวก็592หั่นล่ะ
ตัวนี้ตัวเด่น มีแค่นี้แม่นบ่จ้านกน้อย
แม่นมีแค่นั้นล่ะแม่
อ๋อ เป็นได้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่นกน้อยเอามาแบ่งปันเนาะค่ะ ให้ FC ทุกๆคนเนาะค่ะ
จ้า โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆแนวทางเนาะ
จ้า จ้าคือกันจ้า ถ้าเป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ
จ้า แม่น
จ้า เนี่ยค่ะ ได้ยินจากปากนกน้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่เกดก็เอามาลงให้อีกรอบเนาะค่ะเพราะว่า ตัวเลขนะคะมันก็บ่ค่อยชัดปานใดเนาะค่ะท่านผู้ชม หามึกบ่เห็นนะคะ แม่จิกบ่เห็นค่ะ แม่เกดก็เลยมาเขียนให้ใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะปูก็ให้บนนะคะบนหลักหน่วยนะคะมี2มี3มี4นะคะท่านผู้ชม หลัก10นะคะปูก็ให้9ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม ค่ะ เลข3ตัวนะคะ3ตัวมี592นะคะ592 ก็ 974 นะคะ 974 794 นะคะท่านผู้ชม ตัวเน้นนะคะ ตัวเด่นของปู่นะคะ ก็ให้ 592 นะคะท่านผู้ชม เลขสองตัวนะคะ สองตัวปู่ก็ตัดให้นะคะ มี 92 นะคะ 92 93 94 นะคะท่านผู้ชม 92 นี่เป็นตัวเด่นนะคะ 92 เป็นตัวเด่นค่ะ เลขล่างนะคะ ปู่ก็ให้สองคู่นะคะ ให้สองคู่ 74 กับ 76 นะคะท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 กันยา 2564 นะคะ นี่แหละค่ะ เลขของอาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะเนาะ ที่แม่เกดได้ตามตัวเลขนะคะ มาเอามาแบ่งปันท่านผู้ชมทุกๆ คนนะคะ นะคะ เนี่ย ไผเบิ่งบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้เด้อจ้า เพื่อสิบ่ได้พลาดนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ แคปไว้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เกดก็ขอให้ทุกๆ คนร่ำๆ รวยๆ นะคะ ถูกหวยวันที่ 16 นะคะ 2564 ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ หายไข้หายจนนะคะ ไปนำกันงวดนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ